ผู้ตายยากตายง่าย แต่ว่าว่าอยู่วัด จันอมว่ากับพระ โอ้ยบ่ตายยากอย่างนี้หรอกว่ะ อ๋อสายยางเขาแย่แล้วก็กระเพาะกินเขาเขาก็ดี อืม ชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณัมปีทุกขัง เออ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ทั้งนั้นล่ะ เพราะเรามันมีความสุขอย่าว่าได้นะเออ ลองคิดดูดิ พากัน มีความสำนึกระลึกถึง พระพุทธศาสนา ความเป็นมาของพุทธศาสนามาจากไหน ก็มาจากคน ว่าท่านทำยังไงจึงได้ศาสนาจะเกิดขึ้น นั่น ท่านมีการเสียสละทั้งนั้นละทุกอย่าง ศาสนาจะเกิดขึ้นละทุกอย่าง ทิ่มทุกอย่าง พระเวท บุญพระเวทเคยเหลือเคยเหลือเคยมีคนนึกถึงว่าทำไงพระเวทมาอย่างไง บุญพระเวทมันเฮ็ดบุญพระเวททุกปีได้ ที่กองกินเหล้าฮือฮือกัน ความเป็นมาของพระเวทเป็นยังไง อืม จึงได้มีเป็นบุญพระเวท พระเวทมีการให้ทาน การเสียสละ ทรัพย์สมบัติ เป็นกษัตริย์ ทิ้งหมด ชาวบ้านชาวเมืองเลยว่าพระเวทบดี ไล่หนีจากเมือง นะ พอไล่หนีเรามานึกถึงว่าเนี่ยว่ากันมีความสำนึกระลึก กัน ทุกอย่างเออพระเวทนะโอ้ ทำความดีไม่มีอะไรเทียบเท่าได้เลยไปเชิญพระเวทขึ้นมา จะได้เป็นบุญพระเวทเดินทั่วทั้งทุกวันเนี่ยนะ นั่น พิจารณาดูดิ การเสียสละ พวกเราน่ะเสียสละโอ้ยนิดๆหน่อยๆจะเป็นจะตาย หวงลูกหวงหลานหวงไห้หวงหน้าหวงวัวหวงควายหวงไว้หมด พิษทะเลาะเวาะแวงกันฆ่าพันกันพันคอกัน มันไม่นึกถึงความตายมาตายแล้วมันได้อะไรไป ทุกอย่าง สมบัติตั้งมากมายก่ายกองทุกอย่างมันได้อะไรไปตายไปแล้ว นะ ไม่มีอะไร ได้แต่ ได้แต่ในการบำเพ็ญไว้เท่านั้นล่ะ มีการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาเท่านั้นล่ะ ที่จะได้ติดตามห้อยตามไป แต่เกิดมาเป็นมนุษย์ มีค่ามีราคามีสมบัติมีเกียรติมีศักดิ์มีศรีก็ มีอานิสงส์การบำเพ็ญการ ทำมาเท่านั้น แค่วัดดีที่สุด
ใช่ไหมตา
นี่ยับบอกเดี๋ยวบอกให้โยมมาทางนี้ ถ้าแล้วมีเหือมีแห้ง หายใจโล่ง